เย้ คอมังดี้สวัสดีค่ะ อันปาก้าจากต่างดาว อันอันมาแล้วนะคะทุกคนยูฮู อ่าตอนนี้ทุกคนได้รับชมจะเป็นคลิปนะคะ เพราะว่าอันนั้นหายไปเจ็ดวัน ดังนั้นก็เลยต้องหาอะไรอัดให้ช่องไม่เหงา อืมเป็นแบบเกมสั้นๆง่ายๆ ที่เราเล่นกันได้แบบแป๊บๆจบอะไรอย่างนี้ ก็ เพื่อให้ทุกคนแบบไม่คิดถึงอันอันไงอันรู้แหละทุกคนต้องคิดถึงอันอันบ้างอะเนาะ อืม ก็เลยหาเกมที่มีชื่อว่า Kuukiyomi มาค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าไม่อ่านสถานการณ์ อืม ประมาณว่าไม่ดู ไม่ดูสถานการณ์รอบข้าง รอบข้างนะทุกคน เนี่ยเราก็จะไม่ได้มาทดสอบกันค่ะว่าอันนั้นเป็นคนยังไงถ้าอยู่ในสังคมรอบทั้งรอบนอก อืมงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือ ไม่มีการสอนปุ่มด้วยเกมนี้ อะไรอะอยู่บนเอ่อสถานรถไฟเหรอ นั่งอยู่บนรถไฟ แล้วทำไมตัวเราไปนั่งขวางทางแบบนั้นนะคะ อืม อาจจะ เอ้า เดี๋ยว วิเคราะห์อยู่ปุ๊บ คือ คือถ้าเราไม่ขยับก็คือไปเลยเหรอ อุ้ยหนังสือล้ม หนังสือล้ม ไม่ อะเอ้า ก็หนังสือจะล้มอ่ะ ไม่ให้ล้ม คือแบบมีคนต่อแถวข้างหลังไง แล้วก็เลยต้องรีบไป อ่า นกเขาบินกันเป็นแถว ไม่ไม่เราทำไมต้องบินเป็นแถวอ่ะ ใช่ฝูงเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่หรือเปล่าอ่ะ ใช่ใช่ เอออาจจะอ้าวอ้าว แค่จะบินข้ามไปอีกฝั่งเองอะไม่ได้เหรอ ไม่ควรจะแอบมองซานต้าทำกิจกรรมในตอนให้ของขวัญเราใช่ไหม แล้วก็นอนดีกว่า โอ้โห เบียร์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 ทั้งนั้นเลย ตรงไหนคือเบียร์ทุกคน แต่กินเบียร์ก็ไม่ค่อยดีนะ แต่กินเบียร์ก็ไม่ดีอ่ะ กิน orange juice กันดีกว่านะ น้ำส้มไง อ่า กินน้ำส้มอ่ะ กินน้ำส้มไง กินเบียร์ทำไมอ่ะ ไม่ดีกลับบ้านไม่ได้ อะไรอ่ะ เขาเขาอ๋อ เราอยู่ในห้องเราต้องตั้งใจ เราต้องเชื่อฟังอาจารย์ไง ซู อะไรอ่ะ มันเซนเซอร์เหรอ เออเออพา พาเขาไปดูที่อื่น ไปดูที่อื่น ไปไปที่อื่นเถอะ เออเรามากับผู้หญิงอะเราจะให้เขาดูแล้วแบบนี้ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี อุ้ย ผี ผีมา เฮ้ยจะ อุ้ย <laughs> ดูท่าติทุกคนนะ ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าการฝนเราไม่ได้นะ เราได้แต่การลด โดกิโดกิตึกตึกตึกทำไมเราตื่นเต้น Next is the final stop Hirono bus อืม ก็ลงดิ เอ้า ก็สถานีสุดท้ายแล้วจะอยู่ทำไมอ่ะ อ้าว เดี๋ยวเมื่อกี้ต้องกดต้องกดปุ่มมา ต้องกดปุ่มใช่ไหมอ้าวต้องทำอย่างนี้แหละ เขาบอกให้เรากดกิ่ง <laughs> ไม่ได้กดไงก็ไม่รู้ว่าต้องกดไหมก็เดินไปเลยแล้วกันอับสถานีสุดท้ายแล้วยังไงสถานีสุดท้ายเขาก็ต้องจอดให้คนลงหมดไหม ขยับอะไรไม่ได้เลยคะหรือว่าเป็นแค่เอ่อให้ดูเฉยๆ
อืม
เมื่อกี้ขยับไม่ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราอย่าเดินเราอย่าเดินเร็วกันไปดิเราอย่าเดินเร็ว เราอย่าเดินเร็ว เราอย่าเดินเร็วเฮ้ยเอาซับใครอ่ะโอ้โอ้โอเคโอเคคนนี้ก็ได้คนนี้ดีฮะ อ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนเป็นกระทันหันไงไม่ไม่เคยเห็นนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกระทันหัน ใครอ่ะเมื่อกี้คือใครเขาคือแฟนเราเหรอ อุ้ยเราเข้าไปตบเขาเลยดีแด่ชนซะเลย <laughs> หวั่นใจหวั่นใจ หวั่นใจยืนกอดกันเหรอนิ่งเน่ชนซะเลย <laughs> เอ๊ะก็ท่านี้เท่ดี อ่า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 ลงลงช่องนี้ลงช่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขนแขนแขนคุณหุ่นยนต์ไม่มีแขนคุณเออแขนคุณหุ่นยนต์ไม่มี นี่แหละคือเป้าหมายที่แท้จริงหรือเปล่า สรุปแล้วเกมมันสร้างมาเพื่ออันนี้หรือเปล่านะเมื่อกี้มันหรือว่าต้องลงมาข้างล่าง <laughs> ไม่รู้เออเอาดีก็เอาสิครับ อุ๊ยมีคนส่งมา อะ ไม่กินผมผมไม่กินเหล้าอืม คือไม่รู้จริงกดรับยังไงเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยกดโดดแล้วทำไมเอ๊ะ หรือมันไม่ใช่กดโดดปุ่มนี้อุ้ยยังกี้ เฮ้ยเขานั่งกันอะเราเรายืนแล้วกัน เรายืนเอออะดิ <laughs> รู้สึกอยากโดดเด่นเห็นแต่ไกลเป็นไงอ่ะล่ะห้องน้ำเหรอ เอ่อ อ่ะ ช่วยบัง <laughs> ไปเลยฮู้ฮู้สรุปแล้วเกมนี้เล่นอะไรนะ กันดั้มหรือเตอหรือเตอติดนะอ๋อกันดั้มเนาะ เดินมาก็ <laughs> คิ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 ก็เห็นว่าเขาเดือดร้อนอยู่ก็ช่วยอืม เขาต้องการกางเกงในเมื่อกี้นี้ใช่ มันขยับไม่ได้ทุกคนเมื่อกี้นะ คืออันนั้นจะขยับออกตั้งแต่บ่ายบ่ายแล้ว เราต้องพาเขาไปที่ไหนอะยากินิคุไปไปยากินิคุเถอะ ถ้าหน้าเธอน่าจะหิวสิ่งนี้จริง หรือเปล่า <laughs> อืม อุ้ยอะไรกันครับทำไมเจ้าหญิงถึงยาจกล่ะ อ่า อุ้ยจะปะ อ่าอันนั้นตั้งใจจะกระโดดให้ <laughs> อันตั้งใจจะโดดให้ อาจจะแบบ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  แบบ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  แบบขยับช้าไปแหละแต่ว่าวันนั้นก็ไม่ควรจะเออแกล้งตาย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 เออเออบีดอะ แกล้งตายแล้วสไลด์เดี๋ยวนะเมื่อกี้กดแกล้งตายเฉยๆทำไมมันสไลด์ออกก็เป็นเป็นเอ่อ เป็น อันซิล่าเอ้ยเออนี่เด้ แบะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะ ได้ของโลก <laughs> ได้ของโลกเฉยเลยอะไรกับเนี่ย ดูมีค่าแบบมีค่าขึ้นมาด้วยล่ะทุกคน โอ้โหโอ้โห จะโอ้โห good for nothing ใช่ไหม <laughs> ก็ก็ดีสำหรับคนที่แบบอู้รถแรงมากๆรถแรงสุดๆโอ้โหก็ดีสำหรับคนที่ไม่มีอะไรอย่างนั้นแหละ ก็ก็เป็นกลางๆไงเนาะอืมเราอันนั้นก็ไม่ได้รู้กฎของญี่ปุ่นเป๊ะๆใช่ไหมล่ะก็ก็แบบก็ดี โอเค มาแล้วค่ะไหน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 ๆก็แบบว่า ภาคแรกผ่านไปแล้วภาคสองก็ต้องมา เราอย่าได้รอช้ากดไปเลยละกัน number one นะ อุ้ยโอ้โหยิ่งใหญ่มากโอ้โห พูดพูดอยู่เราควรทำยังไง เอ่อเออเจ้าเห็นเปล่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 าเห็นไหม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 ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลัง <laughs> ต่อต่อให้เดินซิกแซกก็ยังอยู่ข้างหลังอืมจริง นี่คือเรื่องที่ดีทำถูกแล้วเออเออเออรับลูกเหรอ่ะไหนอ่ะเออบอกเลยว่าอ้าว อ้าวลืมเห็นอันนั้นลืมเห็นน้องข้างหลังอ่ะทำแล้วเยอะแล้วสองคนแล้วก็เราก็ไม่ต้องทำก็ได้เนาะ ไม่ต้องไปแย่งเขา Let's eat ราเมงเหรอไปกินราเมง พูดแล้วก็อยากกินราเมงเหรอ เอาเอามิโซะเอามิโซะราเมง <laughs> ต้อง ลุกได้แล้วใช่อืม เอาแยะแกงนี้อีกแล้ว Here we go เข้าด้วยเข้าด้วยหยุดหยุด หมาเอาสิครับหมาสิครับปาสิครับถ่ายด้วยถ่ายด้วยครับถ่ายด้วย เซชิ เออเราเป็นใครก็ไม่รู้แต่เราจะไปถ่ายรูปกับเขา เขาเป็นใครก็ไม่รู้แต่เราจะถ่ายรูปนั้นไม่ได้เนาะนั่นอยากให้มากกว่านั้นนะ
มากกว่าด้วย
อุ้ย ผู้หญิงล่ะ อย่า เอ๊ะอะไร เออกับคำหนึ่งไงก็ก็แค่คำหนึ่งเออแค่แค่คำหนึ่งแค่คำหนึ่ง นี่นี่เราไม่ผิดกฎอะไรทั้งนั้นนะคำเดียวจริงๆอืม <laughs> คำเดียว ถ้าเป็นอันนั้นแล้วโดนอันนั้นโดนทำแบบนี้จะโกรธมาก Starting school today เอ้ย ก็ จะ <laughs> ไม่รู้ เราชื่ออะไรอ่ะ เราชื่ออะไรไม่รู้แต่เรารีบ <laughs> เรารีบ นั่งบนตัก เอ่อ เปลี่ยนช่อง อุ้ย อุ้ย มีแต่ อุ้ย มีแต่อะไรวะดิอ่ะดีดูอันนี้แหละ อืมอืมสู้อันนี้แหละ เด็ก ดูกับเด็กต้องดูอันนี้ ใช่ มาดูอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย Let fighting ย่าโอ้โห กว่าจะเออ เออ กว่าจะแปลงร่างเสร็จนะ อ่ะ หาวรอ เออสู้ยัง สู้ได้ยัง สู้ได้ยังอ่ะ <laughs> ยืนหาวเฉยเลยแบบเมื่อไหร่จะสู้ งำงำหาวรอแล้วนะกี้ไม่ถึงสถานีแล้วเราจะเขาให้เขาลงทำไมอ่ะ อืม อุ้ย อุ้ยอันนี้อะไร เอ่อเอ่อปาร์ตี้เดินช้า ปาร์ตี้เดินช้า ปาร์ตี้ข้ามน้ำเหรอ ได้ได้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ เอ่อ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ผม กลับดีกว่า กลับดีกว่า ไปกันนะ สู้ๆ บวกสู้ๆ <laughs> บวกกันสู้ๆนะไปเจอจะไปนอนรอ ก้มหัวหลบปุ๊บอย่างเงี้ยแอบก้มหัวหลบไง อ่ะ เอาแกผีเหรอ เป็นผีเหรอ โอเค ได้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  ได้ได้ได้ เออ <laughs> เออ ผีผีก็เอา เออ ผีผีก็เอา ติด คิดดูถ่ายรูปรุ่นจะติดรูปผียืนทำท่าเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นคะ คนหัวลุกยังไงนะคะ เหมือนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับถ้าชนะเราเราตอบไม่ อืม เออ เออ เอาดิ อ่ะ ดูดูดูเนี่ยคนนี้คนนี้หัวเป็นยังไงมั่งครับ คนนี้หน้าตาเป็นยังไงดูพื้นหลังเขียนอะไรเอาไว้บ้าง ไม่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 ให้ดู ไม่ให้ดู ดูคนนี้ดูคนนี้ อ่าอ่านี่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 ดูคนนี้ดูคนนี้ น่าสนใจปะน่าสนใจสุดๆ เดินสายเหรอครับพี่ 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 พี่เดินสายเหรอ พี่เดินสายเหนื่อยไหมพี่ อุ้ย พี่เดินสายเหนื่อยไหมคะ อ้าว ไปซะแล้วโถ สนุกมากเลย เป็นโชว์ที่ดีสุดๆ อืม เป็นโชว์ที่ดีมากๆเลยเมื่อกี้เนี่ย เดินสายใหญ่เลย อีกอันนี้ที่เจอผี <laughs> อืม อ่า ปิด <laughs> ไม่ต้องออกไม่ต้องออก ไม่ให้ออก เขาเรียกว่าไม่ได้ออกอะ อืมสี่สิบเอ็ดแล้วน่าจะมีถึงร้อยเนาะคิดว่าน่าจะมีถึงร้อย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เราต้องอะไร อ่าอ่าล้อมบ้านไว้ ล้อมหมู่บ้านไว้เราจะล้อมหมู่บ้านไว้ ไหนมาสู้กันอุ้ย อะไรกันคะเนี่ย ผู้กล้าเหรอคนเดียวแล้วเราต้องสู้เขาเนาะอืม คนวิ่งเอาคบเพลิงมาเอ่อ ขอจุดหน่อยสิ ขอจุดหน่อยขอจุดหน่อยอ่ะจะเอาไหน เอ้า มันทะลุอย่างนี้นะเหรอเมื่อกี้ขอบุหรี่จุดหน่อยเอ้าผิดอะไร <laughs> โดดเด่นเอาจริงๆนี่น่าจะลงหน้าหนึ่งเลยนะว่ามี <laughs> วิ่งตัด อุ้ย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 อ้าเด็กล่วงไปแล้ว อ่ะ เก่งมาก <laughs> เก่ง <laughs> ทำตรงข้ามเขาทุกอย่างค่ะนั้น อ่ะนิ้วชี้แล้วกัน ใส่นิ้วชี้แล้วกันอ่ะอ่ะแต่งงานกันด้วยกันใส่นิ้วชี้นะ น่ารัก ได้ไหม คิดอ่ะ <laughs> อุ้ยเจ้าหญิงสโนไวท์เหรอนี่สโนไวท์เหรอคะอุ้ย เออเออ อาจจะ เอ้ยเดี๋ยวอ้า เอ้า พื้นจริงด้วย นั่นเจ้าชายเหรอคะน่ะ โอเคค่ะ <laughs> ยินดีด้วยนะคะ คุณได้สามีเพิ่มแล้วค่ะวู้ฮู้เอาไม่ใช่เหรอสามี <laughs> หยอกนะคะหยอกอืม เออ เออ ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่สนใจไม่สนใจหรอกไม่ให้ดนตรีนายดูหล่อหรอกไม่ <laughs> ให้นักเรียนมองไม่เห็นด้วยเอาสิ ว่านายนายขวางทางเราอะนายนายระวังรถนายระวังรถนาย นาย นายหาเรื่องเหรอนายเออเดินเหยียบรถไปเลยเออนั่นแหละเออนั่นแหละเดินเหยียบรถไปเลยนี่มันทางเดินคนเดินไม่ใช่เหรอคะเมื่อกี้นี้เมื่อกี้เราชนเราชนด้วยเหรอโอเค ขอโทษก็ได้ไอ้จะมาอ่ะ อ้าว เออตบหัว เออเออเอาเอาตบไปโดน เออตบหัวเพื่อนเออได้ลูกบอลนี่ไงล่ะ ตบไปจะได้ลูกบอลยังไงล่ะเป็นไงล่ะเก่งสุดๆอันนั้นเนี่ยมันเก่งมากๆอืมปกติก็รีบอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนี่อืม เนาะ นกล่ะ ไม่ไม่แม่แม่อย่ามาแอบดู หนูจะเกิดตอนที่แม่ไม่อยู่เออเออคุณเป็นใครอะลุงลุงลุงมาแบบนี้ไม่ได้นะลุง แม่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 หนูเขินแม่หนูเขินโอเค เออลุงเออ เปิด ลุงเป็นแม่เออลุงเป็นแม่ผมเหรอ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยลุงทำไมลุงมาตอนนี้ผลกันทุกคน โอ้ คืออะไรอะ สามร้อยสามสิบเต็มหนึ่งพันเอ๊ะทำไมเดี๋ยวทำไมมันถึงคะแนนน้อยแบบนี้ล่ะคะทำไมอะ ค่ะอันนั้นก็ได้คะแนนตามนี้นะ แล้วก็จริงๆแล้วที่เล่นทั้งหมดเนี่ยเพื่อความตลกเท่านั้นนะก็ได้คะแนนตามนี้ละ จริง ไม่ใช่ตัวอันอันทั้งนั้นจริง ดูตาดิ ล็อกแรกไหมอืม <laughs> ใช่ค่ะมันเป็นเล่นเพื่อให้ทุกคนตลกรู้สึกสนุกกันถ้าเล่นอันเล่นธรรมดาปกติเล่นแบบถูกกฎก็ไม่สนุกใช่ไหม อืมยังไงวันนี้ก็โดโมอาริกาแตงนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งคิดถึงอันอันจนมากจนเกินไปนะอืมเดี๋ยวอันจะกลับมาหาทุกคนมาไลฟ์พูดคุยกับทุกคนแน่นอนค่ะ ยังไงก็ช่วงสงกรานต์นี้ก็ระวังตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่กลับต่างจังหวัดก็ระวังตัวด้วยระวังตัวมากๆเลยนะคะอืม อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสอืม สำหรับวันนี้ก็โดโมอาริกาแตงค่ะบ๊ายบายนะ